เมื่อเช้านี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาประกาศนะคะว่าไทยของเราเนี่ยจะเข้าสู่ฤดูร้อนในวันที่ ห้า มีนาคมที่จะถึงนี้ก็คือวันอาทิตย์นี้ล่ะค่ะ แล้วก็คาดว่าเราจะร้อนกว่าปีก่อนด้วยนะคะ วันนี้นะคะที่กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ทางด้านของท่านอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ นางชมภารีชมภูรัตน์ก็ออกมาแถลงค่ะนะว่าการเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะนะก็จะเริ่มต้นฤดูร้อนในวันที่ ห้า มีนาคมนี้ค่ะ แล้วก็จะไปสิ้นสุดนะคะช่วงกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วก็คาดว่าปีนี้เนี่ยจะร้อนกว่าปีที่แล้วนะ โดยเฉพาะสุโขทัย ตาก ลำปาง แม่ฮ่องสอน ร้อนที่สุดค่ะ บอกว่าอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ ถึง สี่สิบสาม องศานะ แล้วก็ช่วงนะปลายเดือนมีนาคมถึงเมษายนเนี่ยแหละนะคะ ส่วนภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีโอกาสเกิดพายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ทำให้มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง แล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกได้บางพื้นที่ หน้าร้อนของภาคใต้ปีนี้ ปลายเดือนเมษายนเป็นต้นไปจะมีฝนเพิ่มตกต่อเนื่องและตกหนักถึงหนักมากนะคะ ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังการก่อตัวของพายุไซโคลนฝั่งอันดามันด้วยค่ะนะคะ แล้วก็ ในส่วนของนะสภาพอากาศนะคะ อย่างที่บอกว่าไทยเราก็จะไปสิ้นสุดฤดูร้อนในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม โดยปีนี้นะคะ อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยเฉลี่ยค่ะ สามสิบห้าจุดห้า องศา อันนี้คืออุณหภูมิเฉลี่ยนะคะ ซึ่งสูงกว่าปีที่แล้ว แล้วก็จังหวัดที่คาดว่าอุณหภูมิจะสูงที่สุดก็คือ สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศาเนี่ย ก็คือเป็นจังหวัดที่ทำสถิติอุณหภูมิสูงมาโดยตลอดเลยในช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็คือสุโขทัย ตาก ลำปาง แล้วก็แม่ฮ่องสอนค่ะ ส่วนกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ ก็คาดว่าสภาพอากาศเนี่ยที่บอกว่าจะขึ้นร้อนไปพีคๆเนี่ยนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ โอ้โห นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยร้อนกันหลายพื้นที่นะคะ แต่ว่าในช่วงเนี้ยที่เข้าสู่หน้าร้อนแล้วอ่ะ กรมอุตุบอกว่าภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะยังคงมีอากาศเย็นๆในตอนเช้า จากนั้นถึงประมาณสักปลายเดือนเมษา อันนี้อากาศก็จะร้อนอบอ้าวโดยทั่วไป รวมถึงมีอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่ แล้วก็ในช่วงนะเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะคะ ต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนค่ะ จะมีพายุฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรง แล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ ก็อาจจะทำให้ เกิดความสูญเสียทั้งชีวิตทรัพย์สินหรือว่าผลผลิตทางการเกษตรนะคะ ส่วนปริมาณฝนยังไม่มีเพียงพอต่อความต้องการในหลายพื้นที่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ในช่วงเปลี่ยนฤดูจากปลายฤดูหนาวไปต้นฤดูร้อนนะคะ ก็คงจะยังมีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาปะทะกับอากาศประเทศไทยที่เริ่มร้อนขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องนะเฝ้าติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันอย่างใกล้ชิดนะคะอ่ะ